คิดไปก่อน ฟังคิดไปก่อน
มาถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อนสวัสดีครับ
เผื่ออนาคตลูกก็มาเป็นนายก
อะไรนะ อ๋อ กินนี่ได้
เดี๋ยวถ้าแบบนั้นเดี๋ยวผมชุ่มรายการไปให้ก็ได้นะ
ตั้งมาแต่ตั้งมาไปแกคุยงานดิ คุณหมอเลยได้ ได้เดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์ที่ครับ
หมอเหลือครับ ลงนายกอบจนะครับผม เอาไหนเอาเลย กุมภาตั้งนายกอบจสจ ที่อุ๋ยวิชิต ที่จะได้บัตรช่องหมายในการนายกนี้ ไม่ได้
ได้ไปเอาเลย
ไม่เคย
ไม่วิ่งไงดิ
มีข้อส้มของเรา
วิ่งไงดิ
ที่อุ๋ยวิชิตนะครับ
ไปไหม อะไรกันแต่ไม่ได้
จริงๆครับ มันต่อมา แล้วให้เข้ากดใส่ไม่ได้ใช่ไหม แต่ไม่ได้ต่อใช่ไหม
ครับ
ทำได้ เวลาเรากดถ่ายก็ต้องกดจากตรงนี้ ที่ทำให้มันต้องเชื่อมบลูทูธกัน
ใช่ลงสอ
ไม่กล้องเชื่อมกับอันนี้ แต่เดี๋ยวกดไปก่อน
วันนี้เราจะฝากไป ลงนายกอบจนะครับผม1 กุมภาครับ พี่อุ๋ยนี่นะคนนี้ตัดแล้ว โอ้ยเร็วนี่ปล่อยแล้วนะอย่าเพิ่งเงินนะแต่ว่านะ ปล่อยแล้วต้อง 1 กุมภาบัตรต้องไปนายกไปหนึ่งก่อนไปหนึ่งครับนะฝากด้วย
ปกติขึ้นบ่อยเร็วมาก
บ่อยก็ต้องนะ ได้ มาบ่อยๆก็ต้องกาให้เลยนะ
ไม่กลัวฟังไว้นะคะ
เอาแดงมะนาวโซดา
แล้วก็แดงมะนาวโซดา
กุมภานะครับมีการเลือกตั้ง
ชาเขียวแก้วหนึ่ง
แสดงว่า
คิด
นี่เดี๋ยวขอกินครับอันนั้นฮะเดี๋ยว
สอนต่อปี สอนต่อปีนะ ก็จะได้อุ้ยมาโชว์ตัวหน่อยหล่อๆพี่อุ๋ยลงมาหลายรอบแล้วนะ
เงี้ยว
ถูกงานไปจบ
ใช่
เรื่องอย่างไร
มีอะไรฝากพี่อุ๋ยได้เลยนะ
เอาสักทีนะบ้านผมเองนะ
ใช่รอบนี้ก็ให้เพื่อนทั้งเกาะ
เราเดี๋ยวมาดูแลตั้งแต่เช้านะ
น้อง
เรื่องประปาเรื่องไฟฟ้า
เดี๋ยวประชาชนพรรคก้าวไกลด้วย สมอีกสักที
เอาไม่เคยใช้
ยังไม่ถึงแปดเนาะยังเลือกตั้งไม่ได้นะ แค่ตัวนะน้องนะ
ยังไงก็ฝากบอกแม่บังคับเลยนะต้องการสีส้ม
ได้มันเลือกหนึ่งหม้อนะ
เปลี่ยนมั่งนะ
ฝากด้วยฝากด้วย
ครับทางนี้ครับหม้อ
อะไร นะ
เอาทางนี้
ดีครับวันดีครับ พี่อุ๋ย นี่น้องต้องหวยกันแล้วรอบนี้ นี่ที่อุดรนะ วัยรุ่นไม่ออกไปใช้สิทธิ์กันเพราะว่าไม่ถอยสนใจอบตทางในอบตมีงบประมาณอะไรลงมาปีนึง1,800 ล้าน แล้วเราจะให้การข้องงบประมาณมาจากชุมชนนะ ชุมชนมีส่วนรวมในการยืมข้องงบประมาณ 1,800 ล้าน
บ้านอยู่นั่น
ถ้าว่าไม่เป็นเรือที่เราเซ็ตเลย
ใครนอนอยู่
ใครมาแจ้งเงินแล้วเราคือที่เราไปเดินเข้าไปซ่อนกลุ่มคืนแล้วเขาไม่สนใจเราแล้ว
ในบ้านได้ยังไงคุณ
เราต้องสละเวลาที่วันที่1กุมภาพันธ์วันเสาร์บัตรต้องใบ
นะครับ สดชื่น
นายกใบหนึ่งคุณอุ๋ยคุณวิชิตสจใบหนึ่งนะครับ เพื่ออนาคตของน้องเองนะครับนะ
อ่ะ ดูวิวเกาะสิเหร่นะครับ โซนชุมชนชาวเลนะครับ บริเวณนี้
เช้ากิน กาแฟไหม วันนี้ต้องขอบคุณยาม กิน โดนด่าแล้วกินกูก็ กินทุกวัน
เอาสักที เปลี่ยนมั่ง ก็ให้ตังมาก็รับไว้แต่เข้าคูหากาทำใจฟังลูกน้องที่พัฒนาลูกหลานบ้าง
โอ้ยนี่ไม่ต้องถ่ายหน้าเลย ถ่ายข้างหลังก็รู้เลยว่าภูเก็ต
เอาเลย นะวันที่1 กุมภาพันธ์จะมีการเลือกตั้งนายกอบจนะครับนะ ข้อโอกาสทีมเราก็
สงสัยจะหิว
น่ากินมากค่ะ
ตอนนี้มีอะไรฝากที่วิชิตได้เลยนะครับนะ จะลงมา ข่าวเย็น
ร้อน มีข้าวเหนียวนี่อิ่มเลยนะ
นี่ก็อิ่ม
ผมลาออกมาแล้วโดยคนว่าง
บอกแล้วว่ากินหมดต่อมาก
เพราะว่าต้องใช้เวลาในการวันนี้ว่าในการลงพื้นที่กับประชาชน ถ้าไม่ลาออกเดี๋ยวข้อ5วันนี้ไม่ราชการไม่ได้ นะ
ให้น้องเข้าไปมั่งได้ไปหา
โอเคนะ ฝากเลย นี่ยังไม่ได้เบอร์นะครับเดี๋ยวได้เบอร์ลงมาอีกทีนะครับนะขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ฝากเลยนะครับพี่
ตอนพวกนี้มี โอเค
แฉไปทั้งวันนะครับ
น่ากินมากเลยไอ้มันเนี่ย
อ้าว
สวัสดีจ้า ขอผ่านมาออกโรงพยาบาลศิระ ครับ ต่อจอกัน นะครับ หน้าโรงพยาบาลวชิระ เพราะว่าที่นั้น ต่อทุกน้องกับพี่นะ ส่วนนายกหมอเลอศักดิ์เนี่ยเลือกได้บอก เลยนะ จ้า ตั้งการ การเปลี่ยนแปลงนะ ขออนุญาตครับเอาเลยนะครับก็เหลือสักลงนายกอบจ ตั้งมาที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ครับ เลือกตั้งนายก ผมเป็นอดีตรองผู้อำนวยการวชิระเป็นหม้อภาคหม้ออันนี้ลาออกมาลงนายกอบจนะครับตั้งใจจะมาพัฒนาภูเก็ตนะแก้ปัญหาชุมชน ลงทุกว่า ซ่อสอพวกให้ไปได้เลย มาแล้ว ไอ้แกลงมาไว้แล้ว ทีวี
เรื่องก็มาได้ไหม สวัสดีเท่าจ้อ
1 กุมภาพันธ์บัตร2 ใบครับใบหนึ่งเรื่องนายกใบหนึ่งลูกสจสละเวลาสักนิดหนึ่งนะเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมนี่ผมลาออกทิ้งตำแหน่งทิ้งบำนาญมา ตั้งใจจะมาแก้ปัญหาภูเก็ต ฝากด้วยครับ
สวัสดีครับ
นะ โอเคยังไม่ได้เบอร์นะครับเดี๋ยวได้เบอร์ลงมาประชาสัมพันธ์อีกทีนะ ฝากเลยนะครับนะ
เราทำได้อย่างนี้นะ ทำเครื่องขายเองนะครับ
อืม
รับต้องไป
ยอด
วิถีชีวิตชุมชนนะครับ ทำเครื่องนะครับทำเครื่องขายเอง
ก็
ขายส่งทั่วไปครับไม่ต้องใช้
โอ้
เก็บตังค์
ก็เป็นปีไม่มาทาน เปิดสร้างความ
นี่ไงอร่อยแบบนี้เครื่องกิมมือ
ทำเครื่องเป็นไหมครับ
ทำเป็น
วันก่อนเราทำไป
เมื่อไรยิงปูไว้ยิงนะครับ
แต่รับปีใหม่คุณพิธากันมา
เดี๋ยวทำให้หลานเดี๋ยวทำให้ได้ปูกัน
มาเลยนะ ไม่
เรียกวันนี้มาเดินกับเราได้แล้ว
ใหญ่ อันนี้นะอันนี้ยอกหญิงยอกข้าง
เดี๋ยวที่มาตกงานไปเอาไม้เอา
ใช่เลยนะอันนี้เป็นได้
โคโบรอน
มันไปเอาไม้ทำ โต๊ะปักงาน
โคโบรอน
นะอ่ะสุขภาพแข็งแรงครับเลยนะครับนะ
เออเอานี้
นโยบายเด็กวัย
เอาตกมัน
เรียนเพียบเลย
โคโบรอน
ทาง
ตกน้ำมันแรง นี่นั่นติดเสียไหมโอม ไม่เป็นการน้องไม่
มาทางนี้นะมาทางนี้
ก็เพราะหัวใจมัน
เดี๋ยวยัง เสียบแป๊บเลยเฮ้ย
อยากต้องใช้เธอ
ผมรักเลย
เสียบแป๊บ
ดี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 
สวัสดีครับผมสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวเข้าไป
ครับอันนี้รองผู้อำนวยการวัดศิลามาลงนายกอบตครับนะ ตั้งวันที่1 กุมภา
จบยัง
จะได้บัตรต้องใบ
ไปเลยค่ะ แม่อนุญาต
นี่ผมลงคูกับ
ต้องเรียบร้อย
ต้อจอเคที่อุทิศ
นี่ครับฝากด้วยนะ
นายกอบตครับ
บ้าน
เหลือที่บ้านเราในศาลาบ้านกลางบ้านนี่แหละนะ
ป้าเราไป
เป็นวันเสาร์เป็นวันเสาร์
ไปว่า
ด้วยนะ
มาไปนู่น
ไม่รู้ไฟฟ้าเคยส่งอย่างนั้นเลยแต่คือต้องลงทุนอย่างนั้น คือป่านี่
ได้เบอร์ลั่งเหมือน23ครับ
เจ้าคิดตัว
ฝากด้วยนะครับ
เต็มเรื่องมาไว้รถต้นมาต้องแล้ว
ที่จริง
ไม่เป็นไรต้องติดข้างใน
ใส่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ โอ้โอ้โอ้
มันจะยาก
อีกหน่อยก็จะเป็นที่แขวนทุกอย่าง
อันนี้เป็นที่ของน้องจันใช่ไหมคะ
กระเป๋าสั้นยังอยู่ที่คลินิกอยู่เลย มันไปหาหมอล่าสุดแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็ ไม่ได้มาเอาไปนู่นเลย
บัตร2ใบ
พ่อพามาแล้วก็ไปนู่นเลยไม่เจอติดต่อไม่ได้
นโยบายพัฒนาชุมชนนโยบายเด็กเล็กนโยบายผู้สูงอายุรถรับส่งผู้พิการ
นี่ ไอ้นั้นก็ออกแต่นุ่นหลาค่าเดียวมัน
สังเกตว่าทุกบ้านเขาจะห้อยอะไรนี้
ปักเป้าเหรอครับ
เออหลายบ้านเลยสังเกตดู
เพราะว่าอะไรครับ เป็นของแบบ สะสมหรือเปล่า
อะไร
ปักเป้า
ปักเป้า เขาเรียกกันผี เพราะมีหนาม
มีทะเลเงี้ยเหรอ
ขอบคุณนะครับ
เดินเร็วๆอย่าชอบ
ไม่หวานจริงเพราะมันเยี่ยมเลยที่แต่งที่ทั้งหมดเลยที่ เออใช่ เนี่ย
เราไม่ออกหัวท่าเดี๋ยวหัวท่าพอสุดซอยแล้วเราเดินลง ส้มมันเองแล้ว อันนั้นยังหล่อนโอ้ส้มเลย ทางนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวพอเราสุดซอยเราเดินทางนี้ มันเป็นซอยเวียนเลย แต่เราสุดซอยเรา อาจจะ
ตรงนี้ออกนี่ไปทางบำรุง
ไปทางนี้ พอนั้นไปออกข้างแล้วเดี๋ยวค่อยเดินกลับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ